มาแล้วบ่พี่น้อง โอ้ย ผมหยิ่งผมเหยิงพี่น้องเอ้ย ครับ ป๊าด สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ พ้อกับอีหล้าอีกแล้ว มื้อนี้อีหล้าฟ้าผ่ากินโคราชสาวเว้าพื้นคือเก่าค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้แกงอ่อมหมู แกงอ่อมหมูเขาสิเอิ้นว่าอิหยังวะ บ้านอีหล้าเขาสิเอิ้นว่าอ่อหมูนะคะ ได้อ่อหมู ใส่ผักนะคะ ข้าวฮ้อนๆ มาเด้อ มาค่ะ กินข้าว พวมกินข้าวเช้าได้เนี่ย แพ็คของให้ลูกค้าพวมแล้ว บ่าย 4 4 โมงพวมกินข้าวเช้านะคะ อ่อมหมูฮ้อนๆ นี่พวมเฮ็ดแล้วนี่ ข้าวว่าพวมนึ่ง เฮ็ดเอง อีหลี สาบานได้ เฮ็ดเอง ลูกโดด แซ่บ เพิ่นแพ็คครีมส่งให้ลูกค้าแล้ว ว่างกินข้าว ฟ้าวมากินก่อน ฟ้าวไปตอบแชทลูกค้าอีก มาพี่น้องมา แกงอ่อมหมู หรือว่าอ่อหมูบ้านเฮาเนาะ ใส่ข้าวเบือหลายๆ น้ำข้นๆ บักเขือ บักถั่ว ผักกาดแหน่ โอ๊ย ตาแจ้งออกด้วย มื้อนี้บรรยากาศอยู่ฮ่มม่วงคือเก่าค่ะ หลังบ้าน ใส่ลูกโดด หรือว่าบักพริกหลอนะคะ เผ็ดเด้อ ข้าวฮ้อนๆ อีหยังลูก มื้อนี้มีกินกับโต๊ะนะคะ มื้อนี้ตั้งโต๊ะอยู่เทิงนะคะ หมาจั่งบ่กวน <laughs> มื้อวานนี่หมากวนข้อยหลาย แซ่บ เพิ่นคุยกับสามีเมื่อกี้ คุยกับผัวแล้ว เพิ่นลงผัวก่อน คุยกับผัวแล้วเมื่อกี้ ผัวบอกว่าบ้านหลังเก่าแหม บ้านหลังเก่า ผัวบอกว่าผัวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว รอจะส่งคืนเจ้าของ เสื้อผงเสื้อผ้าเรียบร้อยไปแล้ว แล้วเพิ่นสิตามมาสิ้นเดือนมกรานะคะ จักแม่นหรือบ่แม่นแล้ว จักตั๋วหรือว่าเอาผู้สาวมานอนเซิงอยู่ห้องก็บ่จัก ซ่างมันเถาะ เฮากับผู้บ่าว โอ๊ย เฮาก็ไปหาเลาะเซิงแถวอุดรนี่ล่ะ <laughs> มาแม่ลูกมาหัง มาแม่ หมาเขาข้างบ้านเฮาเพิ่นก็เห่านำ บ่ได้หลับบ่ได้นอนดอกอีโตน แต่ว่าอีโตนเจ้าของแม่นอีโตนหมา ซี้นหมู อีหล้ามักใส่ผักหลายๆ มักกินผักแซ่บๆ พี่น้อง หวานๆ นัวๆ ตาย เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้อง ทางพุ้นฮ้อนคือทางพี้บ่ บ่หนาวพอเม็ด อุดรนะคะ อุดรราชธานีนะคะ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง แซ่บ ตอนผักพี่น้อง เข้าตุ้ยโลด ข้อยพวมกินข้าวเช้าอีหลีเนี่ย เว้าอีหลีเนี่ย เว้าเรื่องห่วยๆ บ่ตายแล้วบัดนี้พี่น้อง <coughs> มันอยากกินข้าวจนสั่น มือจนสั่นดอดๆๆ อันนี้ก็อยากแพ็คของให้ลูกค้าแน่ ลูกค้าสั่งของมาหลายๆ ช่วงปีใหม่นี่ เพราะว่าปีใหม่เนี่ย ปีใหม่นี่อีหล้าหยุด 3 4 5 มื้อพุ้นเด้ 5 มื้อ แต่ว่าตัวแทนอีหล้าบ่หยุดเด้ อีหล้านี่หยุด 5 มื้อ ลูกค้าก็เลยสั่งของไปสต็อกพุ้นละสามสี่ชุดจั่งซี้นะ มื้อนี้ส่งไป 500 กว่าบ้าน สนใจครีมก็ทักแชทได้เด้อ ซ่อยเรื่องแก้สิวแก้ฝ้านะคะ ทักไปถามเลย เฮามีแอดมินถ่าตอบ 24 ชั่วโมงจ้ะ แต่ว่าหลังจาก 5 ทุ่มเที่ยงคืนไป แอดมินสินอนนะคะ ตอบอีกเทื่อ 6 โมงเช้า 7 โมงค่ะ ถ้าเพิ่นตื่นขึ้นมาเห็นข้อความมันก็สิตอบนะคะ ให้มันถ่าตอบเบิด ให้มานั่งถ่าตอบลูกค้าเบิดคืนนี่ บ่ได้หลับบ่ได้นอนอีหลี แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วค่ะ อยู่ผู้เดียวจ้ะว่า เออ บ่แม่นอยู่ผู้เดียวหรอก อยู่กับหมาน้อยสองโต มาอยู่บ้านก็ได้ อยู่อุดรนี่ ถ้าถามว่าเป็นหยังอีหล้าคือบ่อยู่ลาว ว่าซั่น เพิ่นว่าเด้ แต่ว่าบ้านอยู่ลาว เพิ่นว่าบ้านอยู่ลาวก็มีจ้า นะคะ บ้านอยู่ลาวหลังหนึ่ง อยู่เมืองโขง แขวงจำปาสักจ้า นะคะ สร้างแล้ว อันนั้นสร้างเองด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ สร้างให้พ่อกับแม่ ถ้าถามว่าเป็นหยังจั่งย้ายมาอยู่อุดร มันอยู่ใกล้กับชายแดนแหม มันอยู่ใกล้ ตม. อีหล้าอยากเมือยามบ้าน มันอยู่ใกล้ฝั่งลาวแหม อีหล้าอยากเมือบ้านทางฝั่งลาวจั่งซี้ อีหล้าก็ปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็เมือโลดจั่งซี้ ง่าย บ่ต้องเดินทางไกล ปั๊มพาสปอร์ตข้ามไปปุ๊บ ขับรถบ่พอเท่าใดก็ฮอดบ้าน แม่นบ่ อีหล้าเมือจักสองสามมื้อ เซาคิดฮอดแล้ว อีหล้าก็ขึ้นมาเฮ็ดเวียกอีหล้าต่อ แม่นบ่ล่ะ จะมันแซ่บ นี่แหละเขาเอิ้นแกงอ่อมบ้านเฮา ใส่ข้าวเบือหลายๆ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกัน แม่ยายแดงแล้วสิไปไสวะ ชื่อยายแดงนะข้างบ้าน อายุบ่หลายดอก 40 กว่ากับ 50 เฒ่ากว่าอีแม่อีหล้า 2 ปี มื้อวานนี่เว้านำกันอยู่ เพิ่นว่า อีหล้า ย้ายมาอยู่ใหม่บ่ เพิ่นว่า น้องคนอีสานเฮาก็เอิ้น อีหล้า บักหำ บักหล้า จั่งซี้นะ เออ ก็บ่แม่นเขาจักชื่อเฮาดอก เขาว่า อีหล้า ย้ายมาอยู่ใหม่บ่อีหล้า เฮาก็ว่า แม่น เก่งเนาะ อายุส่ำนี้มีเฮือนแล้ว ว่าซั่น ได้เฮือนเป็นหลังแล้ว ว่าซั่น แม่เอ้ย เฮาก็หาเงินรอดล้มรอดตาย 2-3 ปี เฮาบ่ได้อยู่บ่ได้เซา อย่าไปอิจฉาตอนเขามี ให้ไปเบิ่งตอนเขาหา มันทุกข์ส่ำใด เดิกดื่นเที่ยงคืนไลฟ์สดให้ลูกค้าเบิ่ง ซื้อขายของ ตื่นมาแต่เช้าพุ้น แพ็คของ แพ็คออเดอร์ให้ลูกค้าไปส่ง ขี่มอเตอร์ไซค์แฮ่นๆๆๆ แต่ก่อนบ่ทันซื้อรถใหญ่เด้ สองคนผัวเมีย ขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ห้างนั่นล่ะ แพ็คของเต็มหั่น ขี่ไปส่งสองคนผัวเมีย แฮ่นๆๆๆ ไป ตามที่มีซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนลงก็บ่ได้อยู่ดอก ส่งของให้ลูกค้า ฝนตกก็คลุมไป เอาผ้ากันฝนคลุม ย้านพัสดุเปียก เจ้าของเปียกก็ซ่าง บ่ให้แต่พัสดุเปียก ส่งให้ลูกค้า ย้านเพิ่นถ่าของเหิง ปานนั้น เขาส่งของไปปลายทางยังตีกลับอยู่ บ่ลิโตนข้อยเลยบ่ ผู้ข้อยเป็นแม่ค้านี่ ตากแดดตากงาตากฝนตากลมไปส่งของให้เจ้า แล้วเจ้าบ่รับของหั่นน่ะ บ่ลิโตนข้อยเลยบ่ หือ อึดหลับอึดนอน หิวข้าวหิวน้ำ แพ็คออเดอร์ ส่งของไปว่าลูกค้าปฏิเสธรับของว่าซั่น ของตีกลับ เสียค่าส่งไปซื่อๆ เสียกล่องไปซื่อๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เห็นใจอีหล้าแหน่ สั่งของปลายทางก็รับให้แหน่ เห็นว่าก็ได้ อีหล้าเว้าตรงๆ เลยล่ะ ถ้ามีปัญญาสั่งก็ต้องมีปัญญาฮับ อีหล้าสั่งของปลายทางบ่เคยว่าสิบ่ฮับของจักเทื่อ ถึงอีหล้าสิออกไปข้างนอกก็ซ่าง ขนส่งสิโทรมา ฮัลโหลพี่ มีเก็บปลายทาง ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ โอนให้เขาปุ๊บ เขาบอกว่าเงินเข้าแล้วพี่ ผมวางไว้ตรงหน้าบ้านนะ เขาก็วางไว้หน้าบ้าน บ่ยาก บางคนก็ว่า เอ้ย ขอเลื่อนนับได้ไหม วันนี้ไม่อยู่บ้าน ว่าซั่น เออ เขาก็เข้าใจอยู่ บางคนก็จำเป็นอีหลี แต่บางคนน่ะนะ สั่งเล่นๆ น่ะนะ ของตีกลับจะว่ามื้อหนึ่งจักกล่อง จะว่า มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าสาม สี่ ห้า หกกล่อง ลางเทื่อนะ เดือนหนึ่งเอามาโฮมกันจะว่าเท่าไหร่ 50-60 กล่อง 60 กล่องจะไล่เป็นเงินเบิ่งบัดนี้ กล่องหนึ่งเสียค่าส่งไปกลับนั่น เสียค่าส่งตอนไปน่ะ 30 บาท ค่าตอนตีกลับอีก 40 บาท 70 กล่องหนึ่งเสียค่าส่ง 70 บาท 60 กล่องบัดนี้ ไล่เบิ่ง ยุบทุนบ่ล่ะ ลิโตนข้อยแหน่ คันรับของก็สั่ง สั่งไปแล้วก็รับให้ข้อยแหน่ แม่ค้าตาดำๆ ตัวน้อยๆ นี่ ลิโตนมันแหน่ มันหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ ลิโตนมันแหน่ บ่ลิโตนมันก็ลิโตนพ่อลิโตนแม่มัน มันหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันนี่ บ่ลิโตนมันบ่ ความ 21 22 นี่ หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ บ่ลิโตนมันบ่นี่ อีกระเทยน้อยนี่ <laughs> อีกระเทยผีบ้า โอ้ย อีกระเทยผีบ้าผู้เดียวนี่ บ่ลิโตนมันบ่ เห็นอกเห็นใจมันแหน่ แต่ว่า โอ้ย ตื่นแตรรถว่าซั่น เขาบีบแตรรถ ภาคทางเลย โอเคพี่น้อง อิ่มแล้ว เหลือหน่อยหนึ่ง เอาไปจ้ำ บาดน้ำหอดมาอีก ไปแพ็คของอีกก่อน ไปอยู่แล้ว โอเคจ้าพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวอีหล้าไปหาแพ็คของให้ลูกค้าก่อนนะคะ พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า แซ่บเป็นแซ่บสิเบิด เอาไปจ้ำบาดหอด หิวท้องมะ